สถาบันอาชีวศึกษาภาคเหนือ4ครับประกอบไปด้วยนครสวรรค์อุทัยธานี
ครับกราบเรียนท่านรัฐมนตรีครับผมถาวรสุทธิ
อาจารย์นาวาอากาศเอกวรพจน์ นายกสภาสถาบันอาชีวศึกษาภาค
เพราะหน้าในวันนี้ ถ้ามีข้อเสนอแนะหรือมีประเด็นอะไรที่คิดว่าน่าจะ ตั้งเป็น ทำอะไรสนับสนุนอะไรยังไง กับ ประเด็นอะไรบ้างที่ควร ต้องการหา ข้อสรุปร่วมกัน
ว่าเราจะคิดหลักสูตรที่อย่างไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าเราจะมี อย่างที่ท่านรัฐมนตรีให้เป็นกรอบคุณวุฒิวิชาชีพเนี่ยนะฮะก็ยังไม่ให้มาเรียน มันสองอย่างเนี่ยประกอบกัน
ถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ย ตัวนี้มันต้องทำถึงแม้จะเป็น 36 60 กว่าเนี่ยนะครับ แต่เอาเข้าจริง end result เนี่ยไอ้30 กว่าที่จบอาชีวะเนี่ยเกินกว่าครึ่งหนึ่งมันก็ไปต่อ ป.ตรี
เปิดในระดับปริญญาตรีนั่นแหละนะครับ คงจะเป็นเรื่องของการเปิด ในเรื่องของความพร้อม เรื่องของทวิภาคี เรื่องของสถานประกอบการที่ต้องมาร่วมเรา ต้องการสร้างคนของอาชีวะโดยตรงครับ
ไม่อยากให้เด็กออกมาไม่อยากให้แรงงานออกมา งั้นก็เชิญท่าน discuss ต่อนะคะ
ภาคการผลิตภาคบริการการบริการทั้งหลายเนี่ยนะอย่างเช่นก็คือเรื่องพลังงานนะครับถ้าไม่บอกพลังงานทดแทนด้วยนะถ้าบอกพลังงานเพราะว่าพลังงานทุกเรื่องเนี่ย นะฮะ robot กับไอ้ automation อันนี้ก็ยังไม่มีใครทำ อันนี้ในสาขาอุตสาหกรรมเราเนี่ยมันมีสาขาอะไรที่ภาคแรงงานก็ต้องการ
นี่ก็เป็น ตัวสอบที่มา ทีนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้อง เดิมเนี่ยที่ผมกล่าวว่า นโยบาย9ด้าน มีความ